เมื่อวันนี้เองนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวา หลายคนที่กำลังแบบตั้งตารอของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลเนี่ย อาจจะต้องผิดหวังกันเป็นแถวเลย
ใช่ค่ะ ความหวังอาจจะสลายไปเลย
ครับ เพราะว่าโครงการที่คุ้นเคยกันดีอย่างคนละครึ่งเฟสสองเนี่ย ถูกประกาศแบบฟ้าผ่าเลยนะ ว่าไม่ได้ไปต่อ
อืม
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันจากรายงานข่าวของไทย พี บี เอส นะครับ ไม่ใช่แค่จะมาดูกันว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น แต่จะขุดไปให้ลึกถึงเบื้องหลังเลยว่าทำไม ทำไมถึงถูกยกเลิก
แล้วมันไปจุดประเด็นดราม่าการเมืองเก่าๆ ให้กลับมาร้อนอีกครั้งได้ยังไงใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ประเด็นนั้นเลย
คือเรื่องนี้ถ้ามองเผินๆนะคะ ก็เหมือนเป็นแค่การประกาศยกเลิกนโยบายหนึ่ง แต่ถ้าเรามองลึกลงไปอีกนิดนึงเนี่ย มันเหมือนโยนหินก้อนเดียวลงน้ำเลยค่ะ แต่ว่าเห็นวงกระเพื่อมถึงสองวงใหญ่ ๆ เลย
โอ้สองวงเลยเลยครับ มีอะไรบ้างครับ
วงแรกก็คือ ข้อจำกัดทางกฎหมายของสิ่งที่เรียกว่ารัฐบาลรักษาการค่ะ ที่หลายคนอาจจะยังสงสัยว่า เอ๊ะ มีอำนาจทำอะไรได้แค่ไหนกันแน่
ครับ
แล้วก็วงที่สองอันนี้น่าจะดุเดือดไม่แพ้กันเลย คือการปะทะกันของแนวคิดกระตุ้นเศรษฐกิจสองขั้วที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ ซึ่งมันสะท้อนภาพการเมืองเศรษฐกิจของไทยตอนนี้ได้ชัดมาก
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันที่วงกระเพื่อมแรกก่อนเลย ประเด็นหลักที่ทุกคนอยากรู้เลยก็คือทำไมจู่ๆถึงยกเลิก
อืม
ใครเป็นคนประกาศ แล้วเหตุผลทางการจริง ๆ ที่เขาให้คืออะไรครับ เป็นเพราะไม่มีเงิน หรือว่าโครงการมันไม่ดีพอ หรือยังไงครับ
คำถามนี้สำคัญมากเลยค่ะ เพราะมันไม่ใช่ทั้งเรื่องเงิน แล้วก็ไม่ใช่เรื่องคุณภาพโครงการเลย
อ๋อ ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ คนที่ออกมาแถลงอย่างเป็นทางการก็คือคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ ซึ่งเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ครับผม
เขาให้เหตุผลที่คือชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมามากว่าสาเหตุหลักเนี่ยเป็นเรื่องข้อกฎหมายล้วนๆเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้รัฐบาลอยู่ในสถานะรัฐบาลรักษาการ
อ่าคำว่ารัฐบาลรักษาการเนี่ยแหละครับคือ keyword เลย อยากให้ขยายความตรงนี้หน่อยครับว่า ไอสถานะนี้เนี่ยมันไปจำกัดอำนาจยังไงทำไมถึงทำโครงการที่ดูเหมือนจะเป็นประโยชน์กับคนส่วนใหญ่ไม่ได้
คือตามหลักการแล้วนะคะ รัฐบาลรักษาการเนี่ยมีหน้าที่แค่บริหารราชการแผ่นดินให้มันดำเนินต่อไปได้ตามปกติเท่านั้นเอง
แค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ แต่ว่าจะไม่มีอำนาจไปอนุมัติโครงการใหญ่ ๆ ที่มันจะไปสร้างภาระผูกพันกับงบประมาณในระยะยาว หรือว่ามีผลต่อนโยบายของรัฐบาลชุดถัดไป
อ๋อ เข้าใจแล้ว
และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือห้ามทำโครงการที่มีลักษณะเป็นการสร้างความนิยมทางการเมือง ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการเลือกตั้งได้
อืม
ว่ากันง่าย ๆ ก็คือ กฎหมายพยายามจะบล็อกไม่ให้รัฐบาลที่กำลังจะหมดวาระเนี่ยใช้เงินหลวงเพื่อหาเสียงหรือสร้างความได้เปรียบทางการเมืองนะคะ
เข้าใจแล้วครับ คือมันเป็นเหมือนกลไกป้องกันการใช้อำนาจเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองในช่วงเปลี่ยนผ่านสินะครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วในเคสนี้เขามีการตรวจสอบเพื่อให้แน่ใจจริง ๆ ใช่ไหมครับว่ามันทำไม่ได้จริง
มีการตรวจสอบอย่างเป็นทางการเลยค่ะ ในรายงานข่าวระบุชัดเจนมากว่าก่อนจะประกาศยกเลิกเนี่ย รัฐบาลได้มอบหมายให้คุณบวรศักดิ์อุวรรณโณ ซึ่งเป็นรองนายกฝ่ายกฎหมาย
ๆ ครับ
ไปหารือกับทางคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตโดยตรงเลย
อ๋อไปคุยกับกกตเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งกกตก็คือองค์กรอิสระที่มีหน้าที่กำกับดูแลการเลือกตั้งให้มันบริสุทธิ์ยุติธรรม ผลสรุปที่ได้กลับมาก็คือกกตยืนยันว่าโครงการคนละครึ่ง plus เฟส สองเนี่ยเข้าข่าย
เข้าข่ายเลย
ใช่ค่ะ เข้าข่ายสิ่งที่รัฐบาลรักษาการไม่มีอำนาจอนุมัติได้จริง ๆ มันเลยเหมือนกับว่าติดล็อกทางกฎหมายไปต่อไม่ได้ค่ะ
ชัดเจนมากครับว่าเหตุผลทางการคือเรื่องข้อกฎหมายล้วนๆ แต่ถ้าเรื่องมันจบแค่นี้เราคงไม่หยิบมาคุยกันยาวขนาดนี้แน่ๆ
ใช่ค่ะ
เพราะดูเหมือนว่าเบื้องหลังการแถลงข่าวครั้งนี้ มันมีดราม่าการเมืองซ่อนอยู่ และนี่แหละครับคือจุดที่เรื่องมันเริ่มเข้มข้นขึ้นมาแล้ว
ใช่เลยค่ะ การแถลงข่าวครั้งนี้ไม่ได้จบแค่การแจ้งเหตุผลทางกฎหมายนะ แต่มันกลายเป็นเวทีตอบโต้ทางการเมืองอย่างดุเดือดขึ้นมาทันที
เอาล่ะครับ
คือเรื่องของเรื่องก็คือ ก่อนหน้านี้ไม่นานค่ะ คุณมนพรเจริญศรีซึ่งเป็นอดีตรมชคมนาคม จากฝั่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์
ครับ
ในทำนองว่าที่โครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทของพรรคเพื่อไทยเคยต้องพับไป ก็เพราะว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อยในอดีต โยกงบประมาณส่วนนั้นไปใช้ทำคนละครึ่งแทน
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันเหมือนการกล่าวหาตรงๆเลยนะ ว่าโครงการของฉันต้องล้ม ก็เพราะเธอเอาเงินของฉันไปทำโครงการของเธอ
ใช่ค่ะ
เป็นการโยนความผิดกันเห็นๆเลย แล้วแบบนี้ฝั่งรัฐบาลปัจจุบันเขาว่ายังไงบ้างครับ คงไม่นิ่งเฉยแน่
ไม่นิ่งเลยค่ะ เรียกว่าสวนกลับแบบทันควันเลย ทางโฆษกรัฐบาลคุณสิริพงษ์เนี่ยใช้ถ้อยคำที่เอ่อแรงมากนะคะ
ๆ ยังไงครับ
เขาบอกว่าข้อกล่าวหานั้นเป็นการไม่รับผิดชอบต่อความล้มเหลวในการปฏิบัติหน้าที่นโยบายของตนเอง
โห
โอ้โห คำนี้ถือว่าแรงมากนะคะสำหรับการแถลงข่าวของโฆษกรัฐบาล คือนี่เป็นการเปิดฉากปะทะกันตรงๆเลย ไม่มีการอ้อมค้อมเลยค่ะ
โห ไม่ใช่แค่ปฏิเสธนะ แต่การตอกกลับไปเลยว่า คุณนั่นแหละที่ล้มเหลวเอง อย่ามาโทษคนอื่น
ใช่ค่ะ
แบบนี้เขาต้องมีหลักฐานหรือข้อมูลอะไรมาสนับสนุนคำพูดแรงๆของเขาแน่ๆเลยใช่ไหมครับ ไม่งั้นก็เป็นการกล่าวหากันลอย
ถูกต้องค่ะ เขาไม่ได้พูดลอยๆ แต่เตรียมข้อมูลมาอย่างดีเพื่อสวนกลับประเด็นนี้โดยเฉพาะเลย
ๆ อือหือ
เขาอ้างอิงถึงมติคณะรัฐมนตรีหรือคอรมอเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมในอดีต ซึ่งนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นเป็นคนแถลงด้วยตัวเองเลยนะคะว่า โครงการเงิน หมื่น บาท ต้องชะลอไปก่อน
ชะลอ
เขาเน้นคำว่าชะลอนะคะ ไม่ใช่ถูกตีตกหรือถูกยกเลิกเพราะใครไปโยกงบ
น่าสนใจมากครับ การยกมติครมเก่ามาอ้างแบบนี้ แสดงว่าเขาเตรียมการบ้านมาอย่างดีเลย แล้วเหตุผลของการชะลอในครั้งนั้นคืออะไรครับทำไมโครงการใหญ่ขนาดนั้นถึงต้องถูกเบรกไว้
ตามคำชี้แจงของโฆษกรัฐบาลนะคะ เหตุผลที่คอรมอในอดีตให้ไว้ก็คือ โครงการเงิน หมื่น บาทในตอนนั้นน่ะ มีความจำเป็นเร่งด่วนน้อยกว่าการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ
อ๋อ
นอกจากนี้เขายังชี้ให้เห็นถึงความรีบร้อนในการพิจารณาแปลงงบประมาณก้อนมหึมาถึง หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาทในตอนนั้นด้วย
ครับ
ซึ่งใช้เวลาอนุมัติกันไม่ถึงสัปดาห์ด้วยซ้ำ เหมือนจะบอกเป็นนัยยะว่าการตัดสินใจที่อาจจะยังไม่รอบคอบพอเมื่อเทียบกับความจำเป็นด้านอื่น
ฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนไม่ใช่แค่การตอบโต้เรื่องงบประมาณนะครับ แต่มันสะท้อนไปถึงวิธีคิดในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่ต่างกันคนละขั้วเลย
ใช่เลยค่ะ
และเขามีประเด็นอะไรมาตอกย้ำอีกไหมครับ เพื่อให้เห็นว่าข้อกล่าวหาเรื่องการโยกงบมันไม่เป็นความจริง
มีค่ะ และเป็นหมัดน็อกเลยก็ว่าได้
โอ้โห
เขาตบท้ายด้วยการยืนยันว่า ตอนที่รัฐบาลชุดปัจจุบันเข้ามาบริหารประเทศเนี่ย ก็ไม่เคยมีงบประมาณก้อนไหนที่ถูกตั้งรอไว้สำหรับโครงการเงิน หมื่น บาทอยู่แล้ว
อ้าว
พูดง่ายๆก็คือเงินก้อนนั้นมันไม่มีอยู่จริงในระบบงบประมาณให้โยกย้ายได้ตั้งแต่แรก
ครับ
ดังนั้นข้อกล่าวหาที่ว่ารัฐบาลปัจจุบันไปดึงงบของโครงการนั้น มาทำโครงการคนละครึ่ง จึงเป็นไปไม่ได้เลยตามข้อมูลที่เขานำเสนอค่ะ
โห นี่มันคือการคือการเคลียร์ตัวเองแบบหมดจดเลยนะว่า หนึ่ง เราไม่ได้ขโมยงบใครมา สอง โครงการของคุณมันถูกชะลอโดยรัฐบาลของคุณเอง ด้วยเหตุผลของพวกคุณเอง ไม่เกี่ยวกับเราเลย
ถูกต้องค่ะ
เป็นการพลิกเกมกลับไปชี้ว่าความล้มเหลวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องภายในของฝ่ายตรงข้ามเองเลย
ใช่ค่ะ มันคือการต่อสู้ทางการเมืองที่ใช้ข้อมูลแล้วก็หลักฐานในอดีตมาเป็นอาวุธ ซึ่งทำให้การตอบโต้มีน้ำหนัก แล้วก็น่าเชื่อถือมากกว่าการใช้แค่วาทศิลป์อย่างเดียว
ครับ
และการปะทะกันครั้งนี้ล่ะค่ะ ที่เปิดให้เราเห็นภาพการต่อสู้กันของปรัชญาทางเศรษฐกิจสองแนวทางที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังโครงการเหล่านี้
นั่นสิครับ พอฟังแบบนี้แล้วมันชัดเจนเลยว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของสองโครงการ แต่เป็นเรื่องของสองความคิดในการกระตุ้นเศรษฐกิจ จากข้อมูลในข่าวเราพอจะเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างสองแนวคิดนี้ได้ยังไงบ้างครับ
ในข่าวนี้โฆษกรัฐบาลวางกรอบการเปรียบเทียบไว้ชัดเจนมากเลยค่ะ เราเริ่มจากสเกลของงบประมาณก่อน
ครับ
โครงการคนละครึ่งพลัสที่เพิ่งถูกยกเลิกไปเนี่ยใช้งบประมาณราวๆ สี่หมื่น ล้านบาท
สี่หมื่นล้าน
ค่ะ โดยใช้เงินจากงบกลางเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ส่วนโครงการเงินหมื่นบาท ตามข้อมูลที่ระบุในข่าวจะใช้งบประมาณมากกว่า หนึ่งแสนล้านบาทต่อเฟส
แสนกว่าล้าน
ใช่ค่ะ ซึ่งต่างกันเกือบ สาม เท่าตัวเลยทีเดียว นี่คือความแตกต่างเชิงปริมาณที่ชัดเจนมาก
ต่างกันเยอะมากจริง ๆ ครับ สี่หมื่น ล้านกับแสนกว่าล้านแล้ว ในเชิงปรัชญาหรือแนวคิดเบื้องหลังล่ะครับ ตรงนี้น่าจะคือหัวใจของความขัดแย้งเลย
ใช่ค่ะ และเป็นส่วนที่น่าสนใจที่สุดเลย คุณสิริพงษ์ได้สรุปปรัชญาของโครงการฝั่งรัฐบาลปัจจุบันหรือคนละครึ่ง ไว้อย่างคมคายว่า เป็นแนวคิดแบบ กระตุ้นสั้น ได้ผลยาว กระจายตัว
กระตุ้นสั้นได้ผลยาว กระจายตัว เป็นคำที่ฟังดูดีมากเลยครับ แต่ในทางปฏิบัติมันหมายความว่ายังไงพอจะอธิบายให้เห็นภาพได้ไหมครับ
ถ้าเราดูจากกลไกของโครงการคนละครึ่ง ที่รัฐช่วยจ่ายครึ่งหนึ่ง แล้วเราจ่ายอีกครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ
มันไม่ได้เป็นการให้เงินก้อนเดียว แล้วจบไป แต่มันบังคับให้เกิดการใช้จ่ายและการหมุนเวียนของเงินในระบบเศรษฐกิจฐานราก
อ๋อ
เงิน หนึ่ง บาทที่รัฐใส่เข้าไป มันสามารถกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่าย สอง บาท และเงิน สอง บาทนั้นเมื่อไปถึงมือร้านค้า เขาก็เอาไปใช้จ่ายต่อ มันเกิดสิ่งที่เรียกว่า multiplier effect หรือตัวทวีคูณทางเศรษฐกิจนะคะ
ตัวทวีคูณ
ใช่ค่ะ ส่วนคำว่ากระจายตัวก็ชัดเจน คือมันไม่ได้พุ่งเป้าไปที่ใครคนใดคนหนึ่ง แต่กระจายไปสู่ร้านค้าเล็กๆ แผงลอยหาบเร่ทั่วประเทศเลย เป็นการกระตุ้นที่แม้จะใช้เวลาสั้นๆ แต่หวังผลให้เลือดลมในเศรษฐกิจระดับล่างมันหมุนเวียนต่อไปได้สักพักหนึ่ง
เหมือนเป็นการค่อยๆ หยอดน้ำมันหล่อลื่นลงไปในเครื่องจักรเศรษฐกิจหลาย ๆ จุด พร้อมกันให้มันกลับมาทำงานได้อีกครั้ง
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ฟังดูมีเหตุผลครับ แล้วปรัชญาของอีกฝั่งล่ะครับ โครงการเงินหมื่นบาท เขาถูกสรุปภาพไว้ว่าอย่างไร
ตรงนี้เป็นการใช้ศิลปะทางการเมืองที่น่าสนใจมากค่ะ
ครับ
เพราะว่าโฆษณารัฐบาลไม่ได้บอกว่านี่คือปรัชญาของพรรคเพื่อไทยโดยตรง แต่เขาอ้างว่าที่ฟังชาวบ้านพูดมา
ครับ อ๋อ มีอ้างชาวบ้านด้วย
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็สรุปแนวคิดของโครงการนั้นว่าเป็นแบบกระตุ้นสั้นแต่ซึมยาวซึม
ซึมยาวซึม โอ้โห เป็นการเล่นคำที่จงใจให้เห็นภาพ แล้วก็แฝงการด้อยค่าอย่างชัดเจนเลยนะครับ
ชัดเจนมากค่ะ
มันสะท้อนมุมมองว่ายังไงครับคำนี้
คือมันเป็นวาทกรรมทางการเมืองที่ทรงพลังมากนะคะ เพราะว่ามันจำง่ายติดหูแล้วก็สร้างภาพจำเชิงลบให้กับนโยบายคู่แข่งได้ทันที โดยไม่ต้องลงรายละเอียดทางเศรษฐศาสตร์ที่ซับซ้อนเลย
อืม
ความหมายที่ซ่อนอยู่ก็คือการให้เงินก้อนใหญ่ตุ้มเดียวไป แม้จะเป็นการกระตุ้นที่รุนแรงในช่วงแรก แต่พอเงินหมดฤทธิ์กระตุ้นก็อาจจะหมดไปด้วย เศรษฐกิจก็อาจจะกลับมาซบเซาหรือซึมเหมือนเดิม
ครับ
ไม่ได้สร้างการหมุนเวียนหรือความยั่งยืนในระยะยาวเท่าที่ควร แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ เราต้องย้ำเสมอว่านี่คือการนำเสนอภาพและวาทกรรมที่ปรากฏในแหล่งข่าว ซึ่งเป็นมุมมองจากฝั่งรัฐบาลปัจจุบัน ไม่ได้เป็นการตัดสินว่าแนวทางไหนดีหรือด้อยกว่ากันอย่างแท้จริง
แน่นอนครับ หน้าที่ของเราคือการแกะรอยข้อมูลที่ปรากฏ เพื่อให้เห็นภาพการเมืองที่กำลังเกิดขึ้น ซึ่งก็คือการที่แต่ละฝ่ายพยายามสร้างความชอบธรรมให้นโยบายของตัวเอง ในขณะเดียวกันก็พยายามลดทอนความน่าเชื่อถือของนโยบายฝ่ายตรงข้าม
ใช่เลยค่ะ
มันคือสงครามการสื่อสารที่ดีนี่เอง
ถูกต้องที่สุดค่ะ มันคือการต่อสู้กันว่า เรื่องเล่าของใครจะโน้มน้าวประชาชนได้มากกว่ากัน ว่าแนวทางของฉันนี่แหละ คือทางรอดที่แท้จริงของเศรษฐกิจ ไม่ใช่แนวทางของเธอ
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปภาพรวมทั้งหมดได้ว่า โครงการคนละครึ่ง plus Phase สองเนี่ยต้องจบลงเพราะข้อจำกัดทางกฎหมายของรัฐบาลรักษาการจริง
อืม ใช่ค่ะ
ๆ แต่การประกาศยุติโครงการครั้งนี้กลับกลายเป็นเหมือนการสาดน้ำมันเข้ากองไฟ ทำให้การถกเถียงเรื่องแนวทางการกระตุ้นเศรษฐกิจระหว่างสองขั้วการเมือง ที่เคยคุกรุ่นอยู่แล้ว ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งอย่างดุเดือดเลย
ใช่เลยค่ะ สถานการณ์ทั้งหมดนี้มันสะท้อนให้เห็นความตึงเครียดที่อยู่ใจกลางสังคมไทยตอนนี้เลยนะคะ นั่นก็คือความขัดแย้งกันระหว่าง ความต้องการความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจอย่างเร่งด่วนของประชาชนที่กำลังเดือดร้อน
ครับ
กับกระบวนการทางกฎหมายและการเมืองที่มีขั้นตอน มีข้อกำหนด แล้วก็มักจะเคลื่อนตัวช้ากว่าความเดือดร้อนเสมอ โดยเฉพาะในช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านทางการเมืองแบบนี้ มันแสดงให้เราเห็นว่านโยบายเศรษฐกิจที่ดี ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเลขหรือทฤษฎีสวยหรูในตำราเท่านั้น แต่ยังขึ้นอยู่กับจังหวัดเวลา ข้อกฎหมายและที่สำคัญที่สุดคือ วาทกรรมทางการเมืองที่แต่ละฝ่ายใช้เพื่อช่วงชิงความได้เปรียบด้วย
และนั่นก็นำมาสู่ประเด็นสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันต่อนะครับ ในเมื่อแหล่งข่าวระบุชัดเจนว่า รัฐบาลรักษาการไม่สามารถดำเนินโครงการลักษณะนี้ได้ เพราะข้อกฎหมายถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันความได้เปรียบเสียเปรียบทางการเมือง
ค่ะ
มันก็นำไปสู่คำถามที่ใหญ่ขึ้นว่า ในโลกเศรษฐกิจยุคใหม่ที่วิกฤตเกิดขึ้นได้รวดเร็วและรุนแรงขนาดนี้ ขอบเขตอำนาจที่เหมาะสมของรัฐบาลรักษาการในการตอบสนองความจำเป็นทางเศรษฐกิจเร่งด่วน ควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดมากค่ะ
แล้วเราจะขีดเส้นแบ่งที่ว่านี้อย่างไร เพื่อให้มันสามารถช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงที โดยไม่เปิดช่องให้กลายเป็นเครื่องมือหาเสียงก่อนการเลือกตั้งจะมาถึง